สวัสดีครับพบกันที่ช่อง IHAVEสิงห์บลูของเราอีกเช่นเคยนะครับฮัดสัน-โอดอยเตรียมโยกลุยบุนเดสลีกาหลังหลุดโผตัวหลักเชลซีสำนักข่าวเดลิเมลรายงานว่าคารัมฮัดสัน-โอดอยตัวริมเส้นของเชลซีเตรียมย้ายไปลุยบุนเดสลีกาเยอรมันกับทีมดังอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซนฮัดสัน-โอดอยยังไม่ได้ลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้แม้แต่นัดเดียวหลังจากที่เชลซีคว้าตัวฮาริมสเตอร์ลิงเข้ามาเสริมทัพความน่ากลัวให้เกมริมเส้นของพวกเขาจากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้มีการเปิดเผยว่าทีมสิงโตน้ำเงินครามเตรียมส่งนักเตะรายนี้ให้ไบเออร์เลเวอร์คูเซนสโมสรเยอรมนียืมตัวไปใช้งานโดยกำลังอยู่ระหว่างเจรจาเรื่องค่าเหนื่อยของนักเตะที่เขารับอยู่สัปดาห์ละ หนึ่งแสน ปอนด์เอาละครับมารอรุ้นการแผนการเสริมทัพของทูเคิลจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์พวกเราไหมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง IHAVEสิงห์บลูของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ